Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง
ครับพื้นที่ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็น พื้นที่ที่เป็นริมห้วยนะครับการจัดการ ดินที่เป็นดินตะกอนริมห้วยนะครับซึ่งจะมีทรายเป็นองค์ประกอบ นะครับซึ่งจะมีการกัดเซาะพัง นะครับฉะนั้นเราจะต้องเลือกพืชตามภูมินิเวศนะครับเช่นพืชที่ขึ้นดีในริมห้วยนะครับถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็จะเป็น ยางนา นะครับก็จะชอบอยู่ริมห้วย แล้วก็ประดู่ นะครับแล้วก็ จะเป็นพวกไม้ไผ่ นะครับเราจะใช้ไม้ไผ่เนี่ยเป็นการปลูกเพื่อกันไม่ให้น้ำเซาะริมห้วยนะครับเรื่องของภูมินิเวศเหล่านี้เราต้องมีความรู้นะครับเพราะว่าดินริมห้วยมันก็จะเป็นแตกต่างกับดินในจุดอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูดินริมห้วยนะครับเราปลูกไผ่ไว้ ครับดินริมห้วยนะครับก็จะเป็นตะกอนทรายนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นผงๆนะครับเป็นทรายผงก็ปลูกได้ครับแต่ว่าจะได้ผลดีก็คือจะต้องเป็น พืชที่ชอบน้ำ นะครับใกล้ๆน้ำอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวที่นี่เราเลือกไผ่ ในการปลูกเพื่อจะ รักษาแนวตลิ่งไม่ให้พังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไผ่ครับ ไผ่ที่เหมาะแก่การปลูกริมตลิ่งนะครับก็จะเป็นพวกไผ่เลี้ยง นะครับซึ่งมันมีกอที่เนี่ยอัดกันเนี่ยหนาแน่นเสร็จแล้วก็ไม่ค่อยมีหนามเวลาเราจะใช้ประโยชน์ก็ตัดง่ายนะครับ เราก็จะให้หน่อ พวกนี้ก็จะมี เอาไว้ทำอาหารแล้วก็สามารถจำหน่ายขายได้ ส่วนลำก็เอาไปใช้ทำ เครื่องเรือนต่างๆนะครับ ไปทำของใช้ไปทำรั้วไปทำค้างถั่วหรือแม้แต่เอาไปทำเป็นถ่านไบโอชาโคเพื่อเอามาเป็นปุ๋ยอะไรเงี้ยได้นะ ที่ตรงนี้เนี่ยครับ มันอยู่ทิศทาง ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่รับแสงอย่างมากเลยนะครับมากถึง6ชั่วโมงฉะนั้น เมื่อเรามีการเตรียมดินโดยการไถกลบ หญ้าไว้นะครับเพื่อเตรียมสำหรับปลูกพืชผักล้มลุกต่างๆเช่นพริกมะเขือแตงกวาถั่วฝักยาวแล้วก็พวกผักคะน้ากวางตุ้งอะไรพวกนี้ก็จะใช้ พื้นที่ที่เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งได้รับแสงโดยตรงนะครับแล้วก็ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งเรา ก็จะปลูกป่าเป็นแนวป้องกันลม มรสุม ที่พัดพามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อย่างเช่นไผ่ หลายๆชนิดนะครับแล้วก็มีไม้ยืนต้นพวกยางนาตะเคียนทองนะครับเพื่อป้องกันลมมรสุมที่มาจากตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เพื่อไม่ให้พืชพันธุ์เราเสียหาย ครับพื้นที่ที่เราปลูกป่าซึ่งเป็นโซน การปลูกป่าแบบไม้5ระดับนะครับก็คือมีไม้ขนาดสูงขนาดกลางขนาดเตี้ยแล้วก็ไม้เลี่ยดินแล้วก็หัวใต้ดิน นะครับซึ่งไม้สูงเนี่ยเราก็จะเลือกไม้ที่มันมีมูลค่าสูงหน่อยนะครับเช่นไม้ยางนาตะเคียนทองประดู่ชิงชัน พะยูงไม้สักทองอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมีความสูงตั้งแต่ สูงได้มากถึงขนาด40 เมตรอะไรเงี้ยนะครับ ไม้ขนาดกลางก็จะเป็นไม้ผลนะครับเราจะปลูกพวกมะม่วงเป็นไม้พวกชมพู่มะม่วงฝรั่งอะไรเงี้ยนะครับเป็นไม้ผล แล้วก็ไม้ เตี้ยก็จะเป็นพวกผักป่าต่างๆนะครับพวก เสม็ด กระโดนนะครับผักหวานป่า เพกาอะไรพวกนี้แล้วก็ไม้ เลี่ยดินนะครับก็จะเป็นพวกที่เป็นเถาวัลย์เลื้อยไปพวกฟักข้าวพวกกระทกลกอะไรเงี้ยนะครับย่านาง นะครับแล้วก็หัวใต้ดินก็จะเป็นพวกขิงข่าตะไคร้ พวกมันต่างๆนะครับที่เราปลูกเป็นไม้5ระดับนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เรา ขยายจากป่า พื้นที่ประมาณไร่กว่าๆนะครับก็ขยายให้ไปเป็นสัก 2-3 ไร่นะครับ ก็ พื้นที่ที่ปลูกใหม่ ต้นไม้ซึ่งยังไม่โตมากนะก็ยังสามารถแซมต้นพืชอื่นๆเช่นกล้วยนะครับ เช่นเพกา แล้วก็เราจะดัก ตะกอนด้วยการขุดคลองไส้ไก่ นะครับให้เป็นพื้นที่ที่สามารถกระจายความชื้นได้โดยไม่ต้องใช้ ระบบท่อก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีคลองไส้ไก่อยู่แล้วก็จะปลูก ตะไคร้ อยู่บนสันของคลองไส้ไก่นะเพื่อจะป้องกันดินพังแล้วก็ช่วยยึดหน้าดินไว้นะครับ ต้นไม้ที่เราเลือกก็ ถ้าเราจะใช้ประโยชน์ได้เร็วก็คือเป็นพวกสักต้นสักก็10 ปีนี่สามารถเลื่อยแปรรูป สร้างบ้านได้นะครับพวกไม้สักทองซึ่งมีเป็นไม้ ที่มีมูลค่าสูงนะครับ ครับโซนนี้เป็นโซนผสมผสานนะครับ เราก็จะปลูกพืชให้มีความหลากหลายทางชีวภาพนะครับทั้ง ส่วนที่เป็นไม้ผลแล้วก็ ไม้ที่เป็น ไม้หัวใต้ดินแล้วก็เป็นพวกพืชผักล้มลุกครับเราก็จะปลูกเพื่อเป็นรายได้ รายสัปดาห์นะครับ ก็จะที่เห็นก็จะเป็นกล้วย ด้านบนเป็นกล้วยเป็นมะม่วงนะครับ แล้วก็ข้างล่าง ระหว่างต้นกล้วยเนี่ยก็จะมี ต้นกระเจียวดอกกระเจียวซึ่งเป็นไม้หัวแล้วก็จะให้ผลผลิตก็เป็นดอกกระเจียวที่สามารถเอาไปขายได้นะครับ แล้วระหว่างของต้นกล้วยเนี่ยก็จะมี น้อยหนานะครับน้อยหนาพวกนี้ก็จะไม่ต้องแทบจะไม่ต้องรดน้ำมันนะครับก็จะได้อานิสงส์จากน้ำจากกล้วย นะครับส่วนใบกล้วยที่เราตัดลงมาก็สามารถทำเป็นวัสดุคลุมดินได้นะครับ เป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็ เมื่อ ใบกล้วยมันย่อยสลายนะครับก็จะมี ไส้เดือนซึ่งเป็นแรงงานของเรา ในการช่วยในการพรวนดินโดยเฉพาะไส้เดือนที่นี่จะมีตัวใหญ่มากนะครับ ยาวขนาดมากที่สุดก็ประมาณ1เมตรนะครับ ตัวเท่านิ้วก้อยนะครับ ก็จะเป็นแรงงานของเราโดยไม่ต้องให้คนมาช่วยพรวนดินนะครับส่วนแปลงนี้นะครับก็จะ ปลูก พืชประมาณ3ชนิดด้วยกันนะครับก็จะมี ข้าวโพดแล้วก็ถั่วฝักยาว นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นไม้ผลนะครับเป็นมะม่วงทั้งแถบเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราปลูกข้าวโพดเนี่ยนะครับซึ่งข้าวโพดก็จะดึงธาตุอาหาร จากดินออกไปเยอะส่วน ถั่วฝักยาวซึ่งเป็นตระกูลถั่ว มันก็จะตรึงไนโตรเจนดึงลงกลับไปที่ดินอีกทีหนึ่ง นะครับถ้าทำแบบผสมผสานแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถปลูกข้าวโพดได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่ต้องเว้นระยะหรือทิ้งช่วงก็ได้ครับการเลือกพืชในการ ปลูกนะครับก็มีความสำคัญนะครับเช่นเราจะต้องปลูกพืชที่มี การ ดึงธาตุอาหารกลับคืนมาในดินด้วยเช่นตระกูลถั่วฝักยาวถั่วลิสงพวกนี้นะครับมีความจำเป็นที่เราจะต้องเลือกพืชให้ถูกต้องนะครับสำหรับโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ผสมผสานพืชประมาณ 3-4 ชนิดด้วยกัน นะครับอันดับแรกก็จะเป็นกระทกลกนะครับซึ่ง มันจะมี ซุ้มที่เลื้อยขึ้นไปเสร็จแล้วก็จะเกิดร่มเงานะครับให้กับพืชด้านล่างที่ไม่ต้องการร่มเงามากนะครับก็จะมีพวกเผือกหอมแล้วก็มีพริกแล้วก็ ดอกกระเจียว นะครับแล้วก็ผักหวานนะครับโดยเฉพาะผักหวานเนี่ยก็ต้องการแสงแค่ 40% ฉะนั้นพวกไม้พี่เลี้ยงที่เป็นกระโทกโลกเป็นแคก็จะเป็นไม้ร่มเงาให้กับผักหวานด้วยนะครับ ในโซนนี้ครับเราไปดูกันครับ นะครับกระทกโลกที่ เราปลูกนะครับเป็นกระทกโลกอันนี้อาจจะเป็นสายพันธุ์สีเหลืองนะครับมันมี2สีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีม่วง อันนี้ก็จะมีวิตามินซีสูงมากนะครับเป็นที่นิยมเวลาเราทำ พวกน้ำปั่นพวกอะไรเนี่ยกระทกโลกก็จะเป็นส่วนผสมหนึ่ง วัตถุดิบหนึ่งที่ใช้ในการผสม ให้เกิดรสชาติที่อร่อยนะครับส่วนพริกก็จะเป็นพริกที่เราไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยนะครับ แต่จะใช้การควบคุมแมลงโดยใช้กับดักแมลงแทน นะครับอันนี้ก็จะเป็นกากน้ำตาลนะผสมน้ำแล้วก็ ห้อยไว้บริเวณที่มีต้นพริกอยู่เดี๋ยวพวกแมลงวันทองก็จะมาไข่วางไข่แล้วก็จะตายที่นี่ ก็จะเป็นการตัดวงจรไม่ให้มันระบาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพืชที่ อยู่ใต้ซุ้มที่ไม่ต้องการแสงแดดมากนะครับเป็นพวกเผือกหอม เผือกหอมที่เราเห็นตามท้องตลาดนะครับ ส่วนนี้ก็จะเอาไปต้ม ครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็นคอนโด ไส้เดือน นะครับ ที่เราเรียกว่าคอนโดไส้เดือนก็คือมันเป็น ไส้เดือนที่ชื่อว่า ยักษ์ท่าคันโทเนี่ยนะครับ มันก็จะกินพืช ที่อยู่ใน ดินนะครับเป็นสารอาหารที่กินผ่านท้องไส้เดือนแล้วก็ เอาออกมาปั้นเป็นคอนโดมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆยาวถึงประมาณฟุตหนึ่ง นะครับก็จะเป็นผลพลอยได้จากการที่เราไม่ใช้สารเคมี นะครับก็จะ ไส้เดือนพวกนี้ก็จะมาเองโดยธรรมชาติ นะเขาก็จะมาอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสารเคมีก็เป็นตัวชี้วัดว่าดินตรงนี้ปลอดภัยจากสารเคมี นะครับผลพลอยได้ก็คือเราก็จะเอา คอนโดพวกนี้นะครับไปปลูกพืชที่เป็นไม้ประดับไม้กระถางก็ตัวนี้ก็จะเป็นรายได้ที่เราสามารถเก็บไปจำหน่ายได้นะครับ คอนโดก็อยู่ที่4 ก้อน 20 บาท นะครับก็จะเป็นรายได้ให้กับเกษตรกรที่เขาทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ
ยังมีอีกหนึ่งบททดสอบที่จะมาเล่าให้ฟังกันต่อครับ นั่นก็คือการปรับปรุงดินที่เรียกว่างานหิน เพราะเป็นดินลูกรัง ซึ่งคุณหิ่งห้อยบอกกับเราว่าจัดการยากมาก แต่สุดท้ายก็ทำได้สำเร็จจนปลูกพืชต่างๆได้ผลอีกด้วย ถ้าอยากรู้ว่าจะมีพืชอะไรที่ขึ้นได้ในดินลูกรังบ้าง ต้องรอฟังคำตอบในช่วงหน้านะครับ